ที่เนี่ยมันไม่ต้องการความเป็นประชาธิปไตยแล้วเออเครียดจังทำไมไม่รักกันวะเออเออเออเพื่อนๆทุกคนที่ชอบฟังสปอยหนังนอกกระแสนะครับก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามใหม่ๆนะกดสั่นกระดิ่งไว้เลย สวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับก็เป็นรายการที่มีหนังนอกกระแสสนุกที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยดูหรือคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจนะครับผมก็จะไปดูมาลืมเพื่อนฟังครับส่วนหนังในคราวนี้นะครับคือเรื่อง Survival Box กล่องติดตายนะครับผมชื่อหนังผมคิดเองอีกแล้วนะครับผมเรื่องย่อค่านะครับก็เกี่ยวกับในอนาคตที่ประเทศมหาอำนาจเนี่ยต่างยิงขีปนาวุธใส่กันนะครับผมทำให้โลกเนี่ยเกิดความโกลาหลนะครับแต่อีกทางด้านหนึ่งนะครับก็ยังมีกลุ่มไฮโซที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะฮะชวนเพื่อนๆชวนญาติๆเนี่ยมาปาร์ตี้ที่หลุมหลบภัยนะครับผมและทันใดนั้นเองในคืนนั้นฮะก็เกิดเหตุไม่คาดฝันหลุมหลบภัยเนี่ยปิดตัว ขังพวกไฮโซไว้อยู่ข้างในโดยที่ไม่รู้ว่าสภาพภายนอกเป็นอย่างไรนะครับผมและสุดท้ายแล้วโลกภายนอกจะล่มสลายไปจริงหรือไม่และการใช้ชีวิตอยู่ในหลุมหลบภัยเนี่ยจะเป็นไปได้หรือไม่หนังเรื่องนี้สนุกมากๆเลยนะครับทำให้เราเนี่ยร่วมลุ้นไปกับตัวละครแล้วก็เอาใจช่วยมัน แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์ที่ต้องการจะเอาชีวิตรอดได้ดีมากเลยนะครับผมผมว่าเป็นหนังที่เจ๋งมากๆเลยฮะ และหลังจากนี้นะครับก็คือสปอยนะครับผมใครที่คิดจะไปดูนะครับก็ปิดคลิปนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่คิดจะไปดูนะครับผมก็ฟังผมสปอยแล้วกันนะครับผมเริ่มเรื่องเลยนะฮะก็จะเป็นภาพข่าวจากในทีวีนะครับผมมีนำเสนอข่าวอเมริกาจีนญี่ปุ่นเนี่ยต่างยิงขีปนาวุธใส่กันนะครับผมทำให้โลกเนี่ยเกิดความโกลาหลนะฮะแต่ที่มุมหนึ่งของโลกนะฮะก็มีกลุ่มไฮโซกลุ่มหนึ่งแบบกำลังปาร์ตี้อยู่กับเพื่อนๆอยู่กับญาตินะครับผมเจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยเขาจะสร้างหลุมหลบภัยเอาไว้นะเพื่อป้องกันพวกก่อการร้ายนะแต่ไอ้ลูกชายของเจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยก็เลยชวนเพื่อนๆชวนญาติเนี่ยลงมาแบบปาร์ตี้มาเมากันในหลุมหลบภัยนะครับผมจนแขกๆเนี่ยเริ่มกลับไปแล้วบ้างนะครับผมจนเหลือแต่พวกเพื่อนๆของตัวเองเนี่ย ก็กินเหล้าแทงพูอะไรกันอยู่ในหลุมหลบภัยนี้ต่อนะครับแล้วจู่ๆประตูของหลุมหลบภัยก็ปิดตัวเองโดยที่ไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นภายนอกนะครับผมคนที่อยู่ภายในหลุมหลบภัยเนี่ยก็เลยเกิดความวิตกกังวลและหวาดกลัวมากๆเลยครับซึ่งจะมีดังนี้นะครับผมคนแรกนะครับก็คือสาวซึมนะฮะก็คือเป็นผู้หญิงเอ่อผมดำใส่ชุดดำแล้วก็ทำหน้าซึมๆตลอดเวลานะครับเพราะว่าแม่มันเพิ่งตายนะครับผมและคนที่สองแล้วก็คือสาวดุนะครับหน้าตาเนี่ยมันจะดุๆแล้วไว้ผมหยิกๆนะครับหน้าตาขมึงทึงตลอดนะฮะคนที่สามนะก็คือสาวสวยนะฮะก็จะเป็นผู้หญิงผมทอง เอ่อสวยๆอวบๆนะครับผมคนที่สี่นะครับก็คือแว่นนะครับเป็นผู้ชายที่ออกแนวแบบกวนๆหน่อยนะแต่จะสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะเป็นหอบหืดนะครับต้องคอย ฉีดสเปรย์เข้าไปในปากนะครับผม คนที่ห้านะครับก็คือไอ้หัวหยิกนะครับผมเป็นหนุ่มกวนๆห้าๆนะผมหยิกๆนะครับผมแล้วคนที่หกนะครับก็คือเป็นลูกชายของเจ้าของบ้านนะครับ แล้วคนที่เจ็ดนะฮะผมจะเรียกว่าไอ้เฟี้ยวแล้วกันนะเพราะว่ามันจะแต่งตัวแบบเฟี้ยวๆแปลกๆแล้วก็ขับรถหรูๆนะครับผมซึ่งในหลุมหลบภัยตอนนี้นะครับจะมีเจ็ดคนนี้ครับผมซึ่งความเจ๋งของหนังเรื่องนี้เนี่ยเราไม่รู้เลยนะครับว่าไอ้เจ็ดคนนี้ใครเป็นเพื่อนกันพี่น้องกันหรือว่าเป็นแฟนกันนะครับผมไม่รู้ว่าใครสนิทกับใครนะก็ต้องคอยที่จะเรียนรู้ความสัมพันธ์ของทั้งเจ็ดคนนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วพอประตูหลุมหลบภัยปิดนะครับก็จะมีเสียงสัญญาณดังอีอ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 มีเสียง เอ ไอ พูดว่าแบบตอนนี้ระบบการฟอกอากาศได้เริ่มขึ้นแล้วการป้องกันรังสี ได้เริ่มปฏิบัติงานณตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ซึ่ง ไอ้เฟี้ยวเนี่ยมันก็รู้สึกเฮ้ย กูจะอยู่ในนี้ไม่ได้นะกูเราจะต้องออกไปข้างนอกไอ้เฟี้ยวเนี่ยก็เลยเดินไปที่ประตูเลยนะครับผมซึ่งไอ้หยิกกับไอ้เจ้าของบ้านเนี่ยก็บอกเฮ้ยออกไปไม่ได้ที่ประตูนี้มันทำงานก็เพราะว่าข้างนอกเนี่ยมันมีรังสีแผ่ออกมาถ้าเราออกไปเนี่ยเราจะตายนะซึ่งไอ้เฟี้ยวก็บอกว่าแล้วจะให้ใช้ชีวิตอยู่นี้ได้ยังไงฉันจะต้องออกไปข้างนอกซึ่งไอ้เจ้าของบ้านเนี่ยก็บอกว่า มึงหุบปากเถอะไอ้การที่จะออกไปข้างนอกเนี่ยขอให้เป็นแบบ just in case ได้ไหมยังไม่ต้องรีบเราอยู่ในนี้กันไปก่อนซึ่งไอ้เฟี้ยวเนี่ยก็เลยแบบอ่ะโอเคโอเคบ้านมึงมึงว่างั้นกูก็เอาตามนั้นอีกทางด้านหนึ่งไอ้สาวดุเนี่ยก็ พยายามที่จะโทรศัพท์ออกไปต่อคนที่อยู่ข้างบนนะครับผมแต่ติดต่อยังไงก็ติดต่อไม่ได้นะครับจนไอ้สาวซึมเนี่ยก็ เดินเข้ามาบอกไอ้สาวดุว่าเฮ้ยสาวดุ พอเธอมันติดต่อไม่ได้นะเธอต้องทำใจเย็นไว้โอเคไหมในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ไอ้สาวดุก็แบบอืม อืมโอเคโอเคโอเคแล้ววันต่อมานะครับผมไอ้เจ้าของบ้านเนี่ยก็เรียกทุกคนมาชุมนุมกันนะฮะว่าจะเอายังไงดีกับกรณีนี้ซึ่งเอาจริงๆแล้วในหลุมหลบภัยเนี่ยมันมีทั้งน้ำมีทั้งอาหาร มีชุดเครื่องมือแพทย์พร้อมเลยนะครับผมพร้อมถึงขนาดมีลู่วิ่งด้วยนะฮะก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ในนี้ได้สักพักหนึ่งเลยนะแต่ไอ้เฟี้ยวเนี่ยมันเป็นคนที่เหมือนกับเป็นโรคประสาทแดกอะคือไม่สามารถที่จะอยู่ข้างใต้นี้ได้จริงๆ ซึ่งการที่จะขึ้นไปข้างบนเนี่ย มันจะมีชุดที่ป้องกันรังสีอยู่แค่สองชุดเท่านั้นแต่มันก็คิดว่าแบบยังไงเนี่ยกูก็ต้องออกไปให้ได้ไอ้เฟี้ยวกูจะออกไปให้ได้ไอ้สาวซึมเนี่ยมันก็เลยด่าไอ้เฟี้ยวกลับไปว่ามึงจะบ้าเหรอถ้ามึงออกไปเนี่ยนะรังสีแม่งก็แผ่เข้ามาคนในนี้ตายกันหมดมึงทำอะไรมึงอย่าคิดมั่งอย่างโง่ไอ้เฟี้ยวมันก็เลยด่ากลับว่า แล้วมึงจะให้กูอยู่ที่นี่นะ ให้กูตายไปพร้อมกับไอ้นางโง่อย่างมึงเนี่ยนะมึงเดี๋ยวตบแม่งเลยแล้วมันก็เดินเข้าไปหาไอ้สาวซึมจะเข้าไปตบนะครับผม แต่ทันใดนั้นเองนะไอ้สาวดุมันก็หยิบปืนออกมาแล้วก็เหมือนแบบห้ามมีความรุนแรงเกิดขึ้นในนี้ไอ้เฟี้ยวเนี่ยมันก็ตกใจมากเลยนะครับว่าแบบเฮ้ยไอ้สาวดุมึงไปเอาปืนมาจากไหนวะ ซึ่งไอ้เจ้าของบ้านก็บอกเฮ้ยใจเย็นๆก่อนนะใจเย็นๆก่อนสถานการณ์แบบนี้เราต้องใจเย็นๆอย่าเพิ่งยิงกันมันก็เลยแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมไอ้เฟี้ยวเนี่ยก็ยังไม่ได้ออกไปข้างนอกนะและในคืนนั้นเนี่ยต่างคนก็ต่างไปทำกิจกรรมของตัวเองนะส่วนในหัวหยิกเนี่ยก็วิ่งออกกำลังกายบนลู่นะครับซึ่งในขณะที่มันวิ่งอยู่เนี่ยมันก็จินตนาการว่าเออข้างนอกเนี่ยก็ยังจะมีป่าไม้ภูเขามีบ้านคนสวยงามอยู่นะฮะ ซึ่งตัดมาทีที่ทางไอ้เฟี้ยวเนี่ยก็ยังกังวลไม่เลิกนะครับคอยพยายามที่จะแบบโทรศัพท์อะแต่มันก็โทรไม่ได้พยายามจะเทคหาแม่มันที่ดูไบก็เทคไม่ได้ จน มันไปเห็นอีสาวดูเนี่ยมันกำลังจะกินยานะครับไอ้เฟี้ยวก็บอกเฮ้ยเธอ นั่นมันยากล่อมประสาทไม่ใช่เหรอฉันรู้นะเพราะฉันก็กินเหมือนกันแล้วมันก็ไปบิ้วไอ้สาวดูว่าแบบเธอกับฉันเนี่ยเหมือนกันนั่นแหละ เราไม่สามารถที่จะอยู่ที่นี่ได้ฉันว่านะ เราสองคนเนี่ย ควรจะออกไปข้างนอกนะไอ้สาวดูเนี่ยมันก็เลยลังเลแล้วก็แบบคิดว่าอืม อ่ะกูว่าที่นี่ก็คงไม่เหมาะกับมันจริงๆอ่ะมันก็เลยเอาปืนให้เฟียวนะครับผมบอกว่าแบบ ฉันว่านะเก็บปืนไว้ที่เธอน่าจะดีกว่า แล้วก็ตัดสินใจที่จะออกไปข้างนอกกับไอ้เฟียวสองคนนะครับผม แล้วภาพก็ตัดมานะครับเป็นไอ้เฟียวแล้วก็ไอ้สาวดูเนี่ยไปรออยู่ที่ประตูนะครับผมโดยที่ทุกคนเนี่ยก็มายืนถกกันอยู่นะครับผมซึ่งไอ้เจ้าของบ้านเนี่ยก็บอกว่า นายจะออกไปจริงๆหรอ ถ้านายออกไปเนี่ยนายจะไม่รอดก็ได้นะแล้วที่นายเนี่ยคิดว่าจะเอาชุดกันรังสีออกไปทั้งสองชุดเลยเนี่ยมันไม่ได้นะ นายต้องทิ้งของทั้งหมดที่ไว้ที่นี่แล้วออกไปตัวเปล่าซึ่งไอ้เฟียวก็บอกเฮ้ยมึงจะบ้าเหรอกูออกไปข้างนอกกูต้องใส่ชุดกันรังสีสิ ซึ่งไอ้สาวสวยเนี่ยมันก็บอกว่า ไม่ได้นะ ถ้านายเอาไปเนี่ย แล้วฉันจะออกไปข้างนอกได้ยังไง ฉันท้องด้วยนะซึ่งไอ้พอสาวดูเนี่ยตอนแรกมันก็คิดจะไปกับไอ้เฟียวนะแต่พอรู้ว่าไอ้สาวสวยท้องเนี่ยมันก็เลยบอกว่า โอเคงั้นฉันไม่ไปแล้วงั้นฉันอยู่นี่แหละไอ้เฟียวก็เลยบอกเฮ้ย เธอเธอต้องออกไปกับฉันสิไหนตอนแรกว่าเธอจะไปด้วยกันไงไอ้สาวดูก็ว่าไม่ไปแล้วคราวนี้มันก็หัวเดียวกับทีมรีบแล้วแต่ใจมันก็ยังจะไปนะครับมันก็เลยถามไอ้เจ้าของบ้านว่าแบบ น้องชาย นายจะไปกับฉันไหมไอ้เจ้าของบ้านก็บอกว่าอืม เออฉันไม่ไปแหละ แต่ถ้านายจะไปจริงๆอ่ะก็ขอให้นายปลอดภัยนะแล้วมันก็เข้าไปกอด ไอ้เฟียวนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เฟียวกับไอ้เจ้าของบ้านเนี่ยมันก็คือเหมือนแบบเป็นพี่น้องกันนะอืมแต่ไอ้เฟียวเนี่ยมันเหมือนเป็นลูกเลี้ยงนะครับผมแต่พอคราวนี้ไม่มีใครที่จะออกไปกับไอ้เฟียวนะครับไอ้เฟียวมันก็ต้องออกไปคนเดียวนะด้วยสีหน้าแบบกล้าๆกลัวๆนะครับผมใส่ชุดรังสีออกไปนะแล้วเวลาก็ล่วงเลยมาถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับผมทุกคนเนี่ยก็มาเช็คเสบียงกันนะซึ่งไอ้สาวดูเนี่ยก็บอกว่า ฉันคิดว่านะอาหารและน้ำเนี่ย ถ้ากินกันคนละประมาณ สองพัน แคลเนี่ยน่าจะอยู่ได้อีกนานเลยนะ ซึ่งไอ้เจ้าของบ้านเนี่ยมันก็หัวเราะแล้วก็บอกว่า ฉันคิดว่านะควรจะเอาน้ำเนี่ยไปปลูกผักปลูกพืชกินฉันว่ามันน่าจะดีกว่านะเอาใครเห็นด้วยไหมเอายกมือซึ่งกลายว่าไอ้ทุกคนเนี่ยมันยกมือหมดนะไอ้สาวดูเนี่ยมันก็แบบเซ็งๆนะ ทำไมไม่มีใครเห็นด้วยความคิดกูเลยวะแล้วมันก็พูดขึ้นมาว่าแบบแต่ฉันขอพูดเรื่องนี้หน่อยนะ เรื่องที่ไอ้สาวสวยเนี่ย มันมีลูกอ่ะ ฉันว่าต่อไปเนี่ยอาจจะต้องให้พิจารณาเรื่องการทำแท้งนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องการ save ทรัพยากรด้วยคราวนี้ก็เลยทำให้บรรยากาศในห้องเนี่ยแบบตึงเครียดเลยนะครับแล้วพอตกเย็นนะนะครับไอ้สาวสวยเนี่ยก็มานั่งอ่านหนังสืออยู่คนเดียวนะแต่สาวดูเนี่ยมันก็เริ่มสำนึกผิดแล้วมันก็เลยมาคุยกันนะครับว่าแบบ อืม เรื่องเมื่อกี้เนี่ยฉันขอโทษด้วยนะ บางทีฉันก็เป็นพวกแบบพูดจาขวานผ่าซากไปหน่อยแต่ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ยกโทษให้ฉันด้วย ไอ้สาวสวยก็บอกว่าอืมไม่เป็นไรหรอกและภาพก็ตัดมาทางไอ้หยิกนะครับผมที่รู้สึกหงี่ขึ้นมานะครับก็เลยเดินมาหาไอ้สาวซึมที่ห้องนะ แล้วก็ถามอ้าวไอ้สาวสวยเนี่ยไม่ได้อยู่ห้องเดียวกับเธอเหรอไอ้สาวซึมก็ตอบว่าจริงๆแล้วน่ะไอ้สาวสวยก็อยู่ห้องเดียวกับฉันนี่แหละแต่ฉันเนี่ยไม่ค่อยอยากอยู่ห้องเดียวกับนางเลย บางทีนางเนี่ยก็ชอบไปนอนที่นู่นที่นี่มั่ง ฉันไม่อยากอยู่กับหล่อนหรอก ส่วนไอ้หยิกเนี่ยก็มองไปที่หุ่นของไอ้สาวซึมนะครับแล้วรู้สึกว่าแบบหงี่จัง ทั้งคู่ก็เลยซ้ำกันนะครับผมแล้วเวลาก็ล่วงเลยผ่านมาเป็นวันที่สิบสี่นะครับผม ทุกคนเนี่ยก็มานั่งกินข้าวกันนะฮะแล้วก็มาเล่าถึงชีวิตตัวเองว่าเป็นยังไงบ้างผ่านอะไรมาบ้างนะครับผมไอ้เจ้าของบ้านเนี่ยก็เลยบอกว่าอ้าวตาเธอแล้วสาวดุเล่าหน่อยไอ้สาวดุก็เล่าว่าแบบ ในตอนที่ฉันยังเป็นเด็กนะคะ คุณแม่ของฉันเนี่ยได้อ่านหนังสือพิมพ์ตอนนั้นเนี่ยฉันได้กลิ่นกาแฟ ในขณะนั้นเองที่ไอ้สาวดุมันกำลังเล่าเนี่ยไอ้หยิกกับไอ้สาวซึมแม่งก็จูบปากดูดดื่มมาเลยไอ้แว่นก็เลยไปแซวว่าเอ้ยมึงมาเกิดความรักอะไรกันที่นี่มันใช้เวลาเหรอ แล้วก็ขำๆกันซึ่งกลายว่าไอ้สาวดูเนี่ยที่แม่งกำลังจะเล่าเรื่องชีวิตตัวเองเนี่ยกลายว่าโดนปัดตกไม่มีใครสนใจนะครับผมมันก็เลยแบบ งุนงิดงุนงิดนะอืมซึ่งซีนนี้นะครับมันก็ทำให้รู้ว่าไอ้สาวดูเนี่ยมันเป็นผู้หญิงที่ไม่มีใครสนใจแล้วก็เหมือนกับอยู่นอกวงนะครับผมแล้วเวลาก็ผ่านไปสามสิบวันนะครับผมไอ้ตัวสาวดูเนี่ยก็เหมือนกำลังวางแผนอะไรบางอย่างนะครับผมแล้วก็ ไปแอบกักตุนอาหารไว้ในห้องของตัวเองนะซึ่งการกระทำนี้เนี่ยไอ้สาวซึมเนี่ยมันแอบเห็นนะครับผมก็เลยไปฟ้องไอ้เจ้าของบ้านไอ้หยิกแล้วก็ไอ้แว่นนะครับผมว่าเฮ้ยเมื่อคืนนี้นะฉันเห็นไอ้สาวดุเนี่ยมันแอบตุนอาหาร ฉันว่าเธอเนี่ยแปลกๆแล้วนะ ซึ่งไอ้เจ้าของบ้านเนี่ยก็บอกว่าอืม เธอเห็นจริงๆใช่ไหม เราจะไปใส่ความเธอไม่ได้นะเพราะเราไม่รู้ว่าเธอเนี่ยจะเกิดบ้าอะไรขึ้นมาบ้างและในตอนกลางวันนั้นเองนะที่เจ้าของบ้านเนี่ยมันกำลังแบบสื่อสารวิทยุนะแบบขอความช่วยเหลืออยู่นะครับผมมันก็ หันไปดูกล้องวงจรปิดนะครับก็เป็นไอ้เฟี้ยวเนี่ยเดินเข้ามาที่หน้ากล้องนะครับแล้วก็ ถือป้ายว่าแบบเอ้ยข้างนอกปลอดภัยดีนะ ไม่มีปัญหาอะไรฉันอยู่ได้ ซึ่งหลุมเนี่ยมันก็บอกว่าเฮ้ยเราจะเอาเขาเข้ามาดีไหมเนี่ย ทำไมมันดูน่ากลัวจังลองดูหน้าเขาสิซึ่งหน้าของไอ้เฟี้ยวเนี่ยโอ้โหหน้าแม่งเยินเหมือนแบบโดนไวรัสหรือโดนอะไรมานะครับผมทุกคนเนี่ยก็เลยลงความเห็นว่าไม่อยากให้มันเข้ามาแต่พอไอ้เฟี้ยวมันรู้สึกได้ว่าแบบคงไม่มีใครจะต้อนรับมันเนี่ยมันก็เลยถือป้ายขึ้นมาหนึ่งนะครับเขียนคำว่า love นะฮะแล้วก็วางเอาไว้กับพื้นแล้วหินทับ แล้วก็ถือปืนออกไปข้างนอกจอนะครับผมแต่ไอ้เจ้าของบ้านเนี่ยคือมันเป็นพี่น้องกับไอ้เฟี้ยวนะก็เลยคิดว่าอืม ยังไงเนี่ยฉันคิดว่าฉันจะขึ้นไปดูเขาหน่อยนะ แล้วพอในระหว่างที่มันจะเปิดประตูขึ้นไปเนี่ยก็ได้ยินเสียงปัง ก็คือไอ้เฟียวเนี่ย ฆ่าตัวตายนะครับผม คราวนี้ไอ้เจ้าของบ้านก็รู้สึกแบบเสียใจร้องไห้แบบเฮ้ยทำไมกูไม่ช่วยพี่กูเข้ามาเร็วๆกว่านี้ และหญิงที่ชอบวิ่งออกกำลังกายบนลู่เนี่ยทุกครั้งเนี่ยเวลามันวิ่งเนี่ยมันจะจินตนาการว่าข้างนอกเนี่ยเป็นโลกสดใสนะครับแต่พอเห็นสถานการณ์แบบนี้นะครับจินตนาการของมันเนี่ยก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับมันก็เริ่มรู้สึกว่าข้างนอกเนี่ย แม่งน่าจะแบบมีรังสีมีไวรัสแพร่กระจายข้างนอกเนี่ยล่มสลายหมดแล้วนะครับผมความหวังที่จะไปข้างนอกเนี่ยก็เริ่มริบหรี่นะฮะแล้วเวลาก็ล่วงเลยมาถึงหนึ่งร้อยสี่วันแล้วนะครับผม ในขณะที่ไอ้สาวดูเนี่ยกำลังจะกักตุนอาหารนะไอ้เจ้าของบ้านมาเห็นนะมันก็โมโหแบบเฮ้ย เธอกักตุนอาหารจริงๆด้วยเหรอแล้วก็จับตัวไอ้สาวดูเนี่ยก็เหวี่ยงเข้าไปแล้วก็แทกกับลูกกรงนะครับคราวนี้ไอ้สาวดูแม่งก็เลยเป็นแผลที่ตรงหัวคิ้วนะครับผมเป็นแผลใหญ่เลยนะ ซึ่งคราวนี้เนี่ยไอ้สาวสวยที่ท้องแล้วก็เริ่มโตขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็เหมือนทำแผลให้ไอ้สาวดุนะครับผมแล้วก็บอกเฮ้ยเธออะ จะกักตุนอาหารทำไมเหรอเธอทำอย่างนั้นจริงๆใช่ไหม ซึ่งไอ้สาวดูเนี่ยมันก็บอกว่าแบบอืมฉันทำจริงๆเนี่ยแหละ แต่อาหารที่ฉันกักตุนไว้เนี่ย ฉันตั้งใจจะ กักตุนไว้ให้กับเด็กทารกไงล่ะ ซึ่งไอ้สาวสวยเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบเฮ้ยดีจังอะ แล้วก็เออขอบคุณนะ ซึ่งไอ้เจ้าของบ้านเนี่ยมันก็เดินมาหาพอดีแล้วมันก็บอกว่าอืมเมื่อกี้ฉันคงทำรุนแรงไปหน่อย เออฉันขอโทษด้วยนะฉันไม่ตั้งใจน่ะไอ้สาวดูเนี่ยมันก็บอกว่าแบบไม่เป็นไรหรอก ฉันยกโทษให้น่ะ ลืมๆมันไปเถอะและพอไอ้สาวดูทำแผลเสร็จเนี่ยมันก็ไปคุยกับไอ้สาวซึมนะครับว่าแบบเธอไปบอกเจ้าของบ้านเหรอว่าฉันเนี่ยกักตุนอาหาร ซึ่งไอ้สาวซึมเนี่ยมันก็หันมาพูดว่าแบบเมื่อก่อนน่ะ แม่ฉันเคยสอนนะ ว่าอย่าคบหากับไอ้พวกที่มีสายตาเจ้าเล่ห์ พวกเนี้ยมันจะขี้โกงมันจะโกหก แล้วก็ทำให้เราเนี่ยตายกันหมด ซึ่งเธอ มีสายตาแบบนั้นอยู่นะไอ้สาวดุแล้วมันก็ เดินหนีไปนะครับผมไอ้สาวดุพอได้ยินอย่างนั้นเนี่ยมันก็ร้องไห้แบบ ทำไมไม่เชื่อใจกูเลย แล้วพอวันต่อมาเนี่ยไอ้สาวดูเนี่ยมันก็แอบใส่ชุดรังสีออกไปข้างนอกนะครับผมแล้วก็ไปเก็บปืนกับไอ้ชุดรังสีใจเฟียวเข้ามาในหลุมนะแล้วพอไอ้เจ้าของบ้านรู้เรื่องเนี่ย มันก็บอกว่าแบบเฮ้ย เธอเนี่ยออกไปข้างนอกได้ยังไงข้างนอกมันมีรังสีอยู่นะ ไอ้สาวดูก็บอกว่าเออฉันออกไปข้างนอกก็จริงแต่ไอ้ชุดนั้นน่ะฉันล้างมาเรียบร้อยแล้วมันทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว และสิ่งที่ฉันต้องการทำเนี่ย ก็คือต้องการที่จะแบ่งอาหารให้เป็นเจ็ดส่วนฉันจะอยู่ในที่ของฉันส่วนพวกนายเนี่ยก็อยู่ข้างนอกไป ไอ้เจ้าของบ้านก็เลยงงว่าแบบ แล้วทำไมต้องแบ่งเจ็ดส่วนล่ะเรามีกันหกคน ซึ่งไอ้สาวรู้ก็บอกว่า ก็เผื่อไว้ให้กับทารกไงล่ะ ไอ้สาวสวยพอได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็แบบเฮ้ย มึงดีกับกูอีกแล้วเออดีจังซึ่งไอ้หญิงเนี่ยมันก็บอกว่าเอางี้ไหมเรามาโหวตกัน ว่าจะเอายังไงซึ่งไอ้สาวดูก็บอกว่า ฉันไม่ได้มีตัวเลือกให้นายนะ ที่เนี่ยมันไม่ต้องการความเป็นประชาธิปไตยแล้ว ฉันต้องการแบบนี้ ซึ่งไอ้เจ้าของบ้านเนี่ยที่ยืนฟังอยู่ก็บอกว่าได้ ถ้าเธออยากจะแชร์น่ะ เอาแบบนั้นก็ได้ แล้วพอสถานการณ์เป็นแบบนี้เนี่ยทุกคนมันไม่สามัคคีกันแล้วนะครับผม ส่วนไอ้แว่นที่เหมือนเหมือนสุขภาพร่างกายไม่ดีอยู่แล้วเป็นหอบหืดอยู่แล้วนะ ก็รู้สึกเครียดแล้วก็กังวลมากแล้วก็แล้วก็ฉีดไอ้ยาพ่นเข้าไปอีกเฮิกฝึกฝึกฝึกเฮ้อเฮ้อเครียดจังทำไมไม่รักกันวะเฮ้อเฮ้อเฮ้อ แล้วเวลาก็ผ่านล่วงเลยมาถึงวันที่สองร้อยสิบเจ็ดนะครับผมไอ้สาวสวยที่ตอนนี้ท้องโตใหญ่มากๆเลยมันก็เดินเข้าไปหาไอ้แว่นนะครับผมแล้วก็คุยว่าเออเธอเป็นไงมั่งซึ่งตอนนี้แว่นเนี่ยมันสภาพร่างกายทรุดโทรมมากเลยนะครับผมไอ้ยาพ่นที่มันมีอยู่เนี่ยก็ใกล้จะหมดแล้ว แล้วอากาศที่อยู่ในหลุมหลบภัยเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มจะกรองอากาศไม่ได้นะครับผมอากาศออกซิเจนเนี่ยเริ่มเบาบางแล้ว มันก็เลยคิดว่าเออสักพักนี่กูก็คงต้องตายแหละและแว่นเนี่ยก็เลยเดินไปหาหญิงที่กำลังวิ่งอยู่บนลู่นะครับผมซึ่งไอ้หญิงเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงนะครับผมแต่พอในสภาวะที่อากาศมันเบาบางเนี่ยมันก็แทบจะแบบวิ่งไปแล้วก็หายใจแทบจะไม่ออกเลยนะครับผมพอวิ่งวิ่งไปแล้วก็แบบ <laughs> เหมือนแบบ ไม่มีอากาศหายใจอะไอ้แว่นก็เลยเอา ที่ ฉีดคอเนี่ยฉีดให้ไอ้หยิกนะครับผมไอ้หยิกก็แบบเออขอบใจนะ แล้วนายไม่ใช้เหรอไอ้แว่นก็บอกว่า อืม ชีวิตนี้มันสั้นนะฉันก็อยากจะใช้ชีวิตให้มันดีกว่านี้นะอืม แล้วมันก็ มองไปที่ตาของหญิงครับแล้วทั้งคู่เนี่ยก็มองแบบมองตากันปิ๊บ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 ซึ่งก็น่าจะเป็นไปได้ว่าไอ้แว่นเนี่ยจริงๆแล้วน่าจะเป็นเกย์นะครับผมแล้วก็เหมือนกับ เหมือนก่อนที่มันจะตายเนี่ยมันก็เหมือนกับอยากจะ make love กับไอ้หยิกหรือกับใครสักคนหนึ่งอ่ะอืม และภาพก็ตัดมาเป็นวันที่สองร้อยสี่สิบนะครับผมไอ้เจ้าของบ้านเนี่ยก็ได้รับสัญญาณนะครับว่ามีจุดปลอดภัยที่จะสามารถอพยพไปอยู่ได้นะซึ่งก็ไม่ห่างจากหลุมหลบภัยสักเท่าไหร่นะครับผมไอ้เจ้าของบ้านกับไอ้สาวสวยเนี่ยที่ท้องโตอยู่เนี่ยมันก็เลยคิดว่าเฮ้ย เราว่าเราน่าจะไปที่จุดตรงนั้นนะแล้วเดี๋ยวเราจะ มาช่วยเพื่อนๆที่อยู่ในหลุมอีกทีนึงแต่พอมันเก็บข้าวเก็บของจะออกไปเนี่ยกับการว่าไอ้สาวสวยอยู่ก็น้ำคร่ำแตกนะครับผมกลายว่าแบบ ปวดท้องจะคลอดลูกขึ้นมาซะงั้นนะครับผมแล้วทุกคนนะครับก็มาช่วยกันทำคลอดนะและสุดท้ายเนี่ยก็ทารกเนี่ยรอดนะครับผมแต่สาวสวยเนี่ยไม่รอดนะครับผมแล้วไอ้เจ้าของบ้านเนี่ยก็รู้สึกเศร้าเสียใจมากเลยนะครับ นอนกอดกับศพสาวสวยทั้งวันทั้งคืนเลยนะแล้วก็ซึ่งไอ้เจ้าของบ้านเนี่ยมันก็ทิ้งข้อความไว้กับอีกนะครับผมบอกว่า ฉันรู้สึกเสียใจมากๆเลย ฉันขอฝากเด็ก แล้วก็ที่นี่ไว้กับนายด้วยนะหยิกซึ่งไอ้เจ้าของบ้านที่ออกไปฆ่าตัวตายเนี่ยมันก็ไม่ได้เอาชุดรังสีออกไปด้วยนะก็ยังอยู่ครบนะครับผมสองชุดนะฮะแล้วหลังจากที่เจ้าของบ้านกับสาวสวยตายนะครับผมไอ้แว่นเนี่ยก็ตายตามมาอีกนะครับผมกลับกลายว่าตอนนี้ครับในหลุมเนี่ยก็เหลือคนอยู่แค่สี่คนเท่านั้นเองนะครับก็คือไอ้หยิกไอ้ซึมไอ้สาวดุแล้วก็ทารกนะครับผมและภาพก็ตัดมาก้าวเข้าสู่วันที่สองร้อยสี่สิบแปดนะครับผมก็เป็นไอ้สาวดูเนี่ยกำลังแบบดูแลเด็กอยู่นะอุ้มเด็กโอเอโอเอโอเอซึ่งไอ้สาวซึมเนี่ยก็บอกว่า เธอทำแรงเธอน่ะ เอาเด็กมานี่เดี๋ยวนี้นะ เธอไม่มีสิทธิ์อุ้มเขา ซึ่งไอ้สาวดูเนี่ยก็บอกเอ้ยเด็กมันร้องอยู่ฉันก็เลยมาปลอบไง ไอ้สาวซึมก็บอกไม่ได้ ยื่นยื่นเด็กมานี่มานี่เลยไอ้สาวซึมก็เอาไอ้เด็กไปนะครับผมซึ่งไอ้สาวดูตอนนี้มันก็รู้สึกโมโหมากเลยนะแบบทำไมกูดูแลเด็กไม่ได้วะไม่ให้กูดูแลไม่ให้กูยุ่งเลย ซึ่งมันก็ยังอยากจะทำดีด้วยนะครับผมมันก็แบบปักที่นอนร้อยที่นอนแล้วก็ ยื่นออกมาให้สาวซึมกับไอ้หญิงนะครับเอาเนี่ยฉันทำที่นอนเด็กมาให้นะไอ้หญิงมันก็บอกว่าเฮ้ยเธอ เด็กเนี่ย มันอยู่ในความดูแลของฉันนะ เธอไม่ต้องมายุ่ง แล้วฉันรู้นะ ว่าปืนน่ะ อยู่ที่เธอใช่ไหม เอามาให้ฉันดูนี้นะ ซึ่งไอ้สาวดุแม่งพอดีอย่างนั้นนะมันก็แบบยิ้มเลยก็บอกว่าก็ลองดูดิไอ้ก็เริ่มรู้สึกว่าแบบ เริ่มกลัวแล้วนะแล้วก็บอกว่าแบบ มึงก็อยู่สูงมึงไปแล้วกัน กูอยู่สูงกูอย่ามายุ่งกันโอเคไหมแล้วไอ้สาวดุก็ยิ้มยิ้มแล้วก็เดินหนีหายไปนะครับผมแล้วภาพก็ตัดมาก้าวเข้าสู่วันที่สองร้อยห้าสิบที่ต้องอยู่ในหลุมหลบภัยแล้วนะครับผม ในระหว่างที่ไอ้หยิกกับไอ้ซึมเนี่ยนอนอยู่เนี่ยแม่งก็ได้ยินเสียงวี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 เป็นสัญญาณเตือนขึ้นมานะครับผมซึ่งตอนเนี้ยระบบในหลุมหลบภัยเนี่ยเริ่มจะพังแล้วนะครับผมน้ำก็เริ่มท่อแตกอากาศก็เริ่มลดน้อยลงนะครับผมไอ้หญิงเนี่ยมันก็เลยรีบวิ่งไปที่ห้องควบคุมนะครับไปดูว่าแบบเช็คฟงเช็คไฟเช็คระบบ ส่วนไอ้ซึมเนี่ยมันก็รีบวิ่งก็ไปหาทารกนะครับเอ้ยทารกอยู่ไหนตอนนี้ทารกอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนและสาวซึมเนี่ยก็เลยเดินเข้ามาในห้องไอ้สาวดุนะครับเพราะคิดว่าไอ้สาวดุเนี่ยน่าจะแอบขโมยทารกไปนะครับพอเข้ามาในห้องนะทั้งคู่ก็เลยตีกันนะครับต่อยกันบู๊กันนะฮะ แล้วในขณะที่มันสู้เนี่ยไอ้สาวดุมันก็ปืนออกมายิงเลยนะฮะไอ้สาวซึมเนี่ยมันก็พยายามจะวิ่งหนีหลบๆอะไรเงี้ยจนไปเจอทารกที่สาวดูเนี่ยมันแอบเอาไว้นะครับแล้วก็รีบวิ่งหนีออกมาในห้องนั้นนะฮะแล้วพอถึงทางเดินเนี่ยไอ้สาวดูก็เอาปืนชี้นะครับแล้วก็บอกว่าแบบ มึงเอาทารกมา กูจะดูแลเธอเองไอ้สาวซึมเนี่ยแม่งก็แบบกลัวนะแต่ก็แบบอุ้มเด็กแล้วก็บอกไม่ฉันให้เธอไม่ได้และในตอนนั้นเองที่หญิงเนี่ยมันก็เดินออกมาพอดีแล้วก็บอกว่า สาวดุ ตอนเนี้ย เราเป็นพวกเดียวกันแล้วนะ ก็เหมือนกับไอ้เฟี้ยวไอ้เจ้าของบ้านไอ้สาวสวยเราเนี่ย เป็นพวกเดียวกันหมดแล้ว อย่ามาทะเลาะกันเลยอ้าวสาวซึม เอาทารกให้เธออุ้มหน่อยสิไอ้สาวซึมก็เลยแบบ เอาจริงเหรอ อ่ะอ่ะอ่ะมึงลองอุ้มดูก็ได้ และไอ้สาวดูเนี่ยมันก็เหมือนกับทิ้งปืนลงแล้วก็อุ้มเด็กนะครับแล้วก็โอเอโอเอโอเอ ซึ่งมันก็เหมือนกับว่าไอ้สาวดูมันก็ มันก็รักเด็กกันแหละนะอืมและในคืนนั้นเองนะครับผมที่ไอ้หญิงเนี่ยมันก็บอกไอ้สาวซึมว่า ในหลุมเนี่ย น่าจะอยู่ไม่ได้แล้วแหละ เราคงต้องออกไปข้างนอกกันนะซึ่งมันก็ตัดสินใจที่จะเอาเด็กออกไปด้วยนะครับผมทั้งสองคนเนี่ยก็ใส่ชุดกันรังสีนะแล้วก็ อุ้มเด็กอยู่ในชุดนั้นนั่นแหละและพอทั้งคู่เดินออกมานะครับสภาพแวดล้อมข้างนอกเนี่ยก็มีฝุ่นลอยละล่องต้นไม้แห้งกลางพื้นเนี่ยก็มีฝุ่นมีหิมะเกลื่อนกลาดอยู่เต็มพื้นเลยนะครับในสภาพที่ล่มสลายมากๆครับผมแล้วหนังก็จบเพียงเท่านี้ครับและหลังจากนี้ก็คือความรู้สึกที่ผมได้ดูนะครับ ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องเนี้ยมันเจ๋งในหลายๆอย่างแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยนะครับผมอย่างความเจ๋งในเรื่องที่มันต้องการที่จะไม่บอกอะไรหลายๆสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นอะอย่างเช่น สภาพภายนอกเป็นอย่างไรล่มสลายยังมีไวรัสไหม หรือว่าความสัมพันธ์ของไอคนที่มาอยู่ในหลุมหลบภัยเนี่ยอะใครเป็นใครมั่งใครเป็นแฟนกับใครเป็นญาติกับใครไอ้มวลเหล่านี้ผมรู้สึกว่ามันทำให้หนังเนี่ยมันมีเสน่ห์นะครับผมมันทำให้เราเนี่ยต้องคอยศึกษาตัวละครไปเรื่อยๆนะเพราะถ้าเรารู้ว่าเอ๊ะคนนี้เป็นแฟนคนนี้คนนี้สนิทกับคนเนี้ยเราก็จะรู้ได้เลยว่าเอ้ยมันมีความเป็นก๊กเป็นเราคนนี้ต้องเข้าข้างคนนี้มันเป็นพวกใครแต่พอคราวเนี้ยหนังมันไม่เฉลยอ่ะ มันเลยทำให้รู้สึกว่าแต่ละคนเนี่ยมันเป็นปัจเจกแล้วก็มี character ของมันมีความเป็นตัวของตัวเองสูงซึ่งในความเป็นตัวของตัวเองของแต่ละคนเนี่ยผมมันทำให้หนังเนี่ยมันก้าวไปข้างหน้านะครับผมและตัวละครที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือไอ้ตัวสาวดุนี่แหละ ที่มันเหมือนกับ โดนสังคมแบบมันไม่ได้โดนรังเกียจนะแต่เหมือนแบบเป็นตัวตลกที่ไม่มีใครแคร์ไม่มีใครสนใจ เอ่อเวลาเสนอแนะอะไรไป อ่ะอาหารเนี่ยควรจะแบ่งกินวันละ สองพัน แคลนะอ่ะ อีกคนนึงก็บอก เออไม่ต้องหรอกเอามาปลูกผักดีกว่าพอถึงเวลาที่จะเล่าเรื่องของตัวเองมันก็ไม่มีใครอยากฟังมันเลยกลายเป็น คนคนนึงที่ เราก็มักจะเคยเห็นในสังคมเนี้ยที่จะโดนปั่นให้เป็นตัวตลก ตัวที่ไม่มีใครแคร์ไม่มีใครสนใจ แต่สิ่งต่างๆที่ไอ้สาวดุมันทำอ่ะจริงๆแล้วมันก็ต้องแบกรับความกดดันจากสภาวะ ข้างนอก ก็แย่อยู่แล้วกูต้องมาแบกรับความกดดันในสภาวะที่ทุกคนแม่งทำให้กูเป็นเหมือนแบบคนไร้ตัวตนเป็นคนที่ไม่มีค่าใน สังคมแบบนี้อีกเหรอมันเลยทำให้ หนังเนี่ยมันดำเนินหน้าไปได้นะครับผมหรืออย่างตัวละครเจ้าของบ้านเนี่ยมันก็เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆนะเพราะมันเป็น คนชวนทุกคนอ่ะมาลงมาอยู่ในหลุมหลบภัยนี้ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ย มันก็อาจจะคิดว่าเอ้ยดีแล้วที่ทำให้เพื่อนๆรอดชีวิตแต่ต่อมาเนี่ยมันก็ ทำตัวเป็นหัวหน้าทำตัวเป็นผู้นำที่จะคอยไกล่เกลี่ยปัญหาทุกอย่าง ซึ่ง กับการว่าสิ่งที่มันทำเนี่ยมันก็ไม่ได้แคร์ทุกคนนะมันฟังแต่เสียงส่วนใหญ่อะประชาธิปไตยอายกมือโดยที่ไอเสียงเล็กๆของไอสาวดูเนี่ยมึงปล่อยทิ้งไปไม่สนใจ มันเลยทำให้เหมือนเรื่องมันใหญ่นะครับผมมันบานปลายหรืออย่างตัวไอเฟี้ยวเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีบทออกมาไม่เยอะนะครับผมแต่มันเป็นตัวละครที่ชัดเจนมากๆกับ เอ่อความคิดของตัวเองนะคือมันต้องการที่จะออกไปข้างนอก ไม่อยากจะติดอยู่ในนี้ถ้ากูจะตายกูก็ขอตายอยู่ข้างนอกดีกว่าซึ่งจริงๆแล้วมันก็เหมือนแบบเป็นคนจริงใจเป็นคนดีนะ พอมันรู้ว่าข้างนอกเนี่ย เอ่ออยู่ไม่ได้เนี่ยมันก็ออกมาบอกกับทุกคนเลยนะเอาป้ายมาถือเออ love น่ารักนะแล้วก็เอาปืนยิงตัวเองตายซึ่ง มันคือดูภายนอกเนี่ยคนแบบนี้เนี่ย ในสังคมเนี่ยมันก็จะมีนะแบบเฮ้ยข้างนอกดูเป็นคนเลวๆดูเป็นคนห่ำๆดูดูพูดจาไม่ดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยในใจก็เป็น คนตรงๆซื่อๆเป็นคนดีอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเออ character ต่างๆที่มีในหนังเนี่ยเราสามารถเห็นได้ในสังคมจริงๆนะในกลุ่มเพื่อนเนี่ย มันก็จะมีคนหลากหลายประเภทซึ่งเราก็เคยเห็นมาก่อนซึ่งทำให้หนังเรื่องนี้มันมีเสน่ห์มากๆเลยนะครับผมถึงแม้ว่าหน้าหนังเนี่ยมันจะปูว่าเป็นสถานการณ์วันสิ้นโลกนะครับผมแต่จริงๆแล้วหนังเนี่ยมันพูดถึงสภาวะความสัมพันธ์ของคนที่จะต้องมาอยู่ในสภาวะกดดันมากกว่านะครับผมก็เลยคิดว่าเป็นหนังที่เข้าถึงทุกคนได้ไม่ยากนะครับผมเจ๋งมากๆฮะและหนังเรื่องนี้เนี่ยผมให้คะแนนไปที่ เจ็ดจุดห้า คะแนนครับและเพื่อนๆที่ฟังสปอยคลิปนี้ครับรู้สึกยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับหรือว่ามีหนังเรื่องไหนอยากให้ผมไปดูแล้วมาสปอยเนี่ยก็แนะนำกันได้เช่นกันนะครับผมและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามใหม่ๆด้วยนะครับผมถ้าไม่กดสั่นกระดิ่งเนี่ยอาจจะไม่เห็นก็ได้นะครับผม ส่วนคลิปนี้ครับผมโอมก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
We can't let him in. We'll all be sick in a day.
There is no proof.